บิ๊กดีล
อืม
บิ๊กดีลที่เคยคุยกันมาตลอดตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ
ถึงวันนี้บิ๊กดีลสะดุดเลยฮะจะเรียกว่าสะดุดบ้าง คุยกันใหม่บ้างหรือว่ายังไง
ครับ
เนชั่นสุดสัปดาห์วันนี้จะมาเจาะลึกให้ฟังฮะ
มาเปิดกันทีละปมทีละปมนะปมแรก
ทีละปมเลยปมแรกเลยนี่ ปมแรกดู
อันนี้ต้องเรียกว่า เอ่อเป็นเรื่องร้อนที่สุดก่อนนายกรัฐมนตรีจะกลับมาตุภูมิ
อืม
หกสามรับคำร้องเนี่ยบอกเลยนะ
ครับ
อ่ะ
คือตรงนี้จะดูเลยว่าเป็นคู่คู่ยังไงพี่ช้างดูนะเป็น
ครับ
ครับ
คู่
ครับ
แบบนะมีตรงนี้ฮะมีตรงนี้ตรงนี้นี่นี่
คือ
ดูดี
ดูตรงนี้ดูดูตรงนี้ดูตรงนี้
คืออธิบายให้ฟังว่า
ๆดูดีๆ
ดูตรงนี้
คนที่ไม่รับคำร้องจะบอกว่าไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
อ่ะ
ดูตรงนี้นะมีอยู่
อันนี้ ชัดเจน
หนึ่งคือ
สามคน
อุดมรัตน์อมฤตอดีตกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ
นี่ไง
ปัจจุบันเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไอ้นี่สายนิติศาสตร์ครับ
เออ
อ่าท่านต่อมาสุเมธรอยกุลเจริญ
สุเมธ นี่
อันนี้จากศาลปกครองครับ
ครับ
อ่า
แล้วก็อาจารย์
และก็ประธานศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
สายรัฐศาสตร์ครับนครินทร์เมฆไตรรัตน์
คือในสามคนนี้มันเห็นวิธีคิดเห็นวิธีคิดเราว่าพอไม่รับคำร้องปั๊บไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
อ่า ใช่
ไม่รับคำร้องปั๊บไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่
และ
อ่า
มีสองท่านนะฮะ
และเชื่อได้เลยว่าสามคนนี้เนี่ยพอถึงไปว่วงเวลานั้นน่ะจะลงมติว่าไม่ผิด
มีสองท่านนะ
เอาละคราวนี้ตัวแปรตัวแปรเหมือนที่พี่วีว่าคือหนึ่งรับคำร้อง
ทายใจเลย นี่
แต่สั่งไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่สองท่าน
คุณ
อ่ะ
นฤดล
หนึ่ง
นพดล
นพดลนพดลเทพิทักษ์
นพดลเทพพิทักษ์
อดีตท่านทูต
อันนี้อดีตท่านทูต
ครับ
อดีตรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศ
อ่ะ
ครับ
ท่านต่อมาบรรจงศักดิ์วงปราดครับ
น้องศักดิ์ นี่
อันนี้สายไหนอุ้ยบรรจงศักดิ์นี่สายสหารครับ
ครับ
สายสารเหรอ
อืม
เออนะ
นักกฎหมายมาตลอดชีวิตนะแต่ที่รับที่รับและก็ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่มีคุณปัญญาอุชาชนคุณอุดมสิทธิวิรัตธรรมคุณวิรุณแสงเทียน
เออ ใช่ครับ ครับ
คุณจิรนิติ
คุณ ห
วานนท์นะอัน
วานนท์
อืม
นี่
นี้เป็นห้าเป็นสี่คน
ใช่ครับ
ที่
ครับ
ที่ยืนว่ารับและต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
เออไอ้เห็นกัน
ดูฟังที่หยุดปฏิบัติหน้าที่สี่คน
ครับ
นายกรัฐมนตรีที่ลงมติห้าต่อสี่เนี่ยนะ
ไปเป็น
ไปเป็นแผงเนี่ย
คู่เลยนะเป็นแผงเลยเนี่ย
สายนี้สายศาลทั้งสิ้นท่านแรก อุดม
นี่
ไอ้ทานปัญญาอุชาชนอันนี้สายศาล
ปัญ่ญา
เมื่อวานพี่วี
รัฐธรรมนูญ
ครับ
เมื่อวานเนี่ยจัดรายการแทนพี่วีผมบอกว่าคนสงสัยทั้งเมือง
อ่า
ครับ
ว่า คนสงสัยทั้งเมืองโทรถามผมโทรถามพี่โอว่าเฮ้ย ทำไมศาลรัฐธรรมนูญรับเพราะ
ครับ
ศาลตั้งต้น
อ่า
ศาลตั้งต้นคือคุณพิชิตชื่นบานเนี่ย
ได้ลาออกไปแล้ว
ได้ลาออกและศาลจำหน่ายคดี
อ่า
เออ
แล้วจะวินิจฉัยว่า นายกรัฐมนตรีผิด
เออคนคนถามเรื่องนี้เยอะคนถาม
หรือไม่ คนถามเยอะ
คนถาม
ครับ
คนถามกันเยอะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของศาลจะต้องอธิบาย
อ่ะ
ดูนะหนึ่งคือสายศาลรัฐธรรมนูญสองสายศาลอาญา
เออ
อุดมสิทธิวิรธรรม
สี่เลยนะ
วิรุณแสงเทียนจิรนิติหาวานนท์นี่สายศาลอาญาหมดเลย
เออ
ครับ
อันเนี้ยที่บอกว่าพี่ช้างบอกว่าระทึกกันอยู่ตรงเนี้ย
เออ
ระทึกกันอยู่ตรงเนี้ยว่าสามสิบห้าวันหลังจากนี้
ครับ
หลังจากฟังคำชี้แจงแล้วจะเป็นอย่างไรครับ
ครับ อ่า
สิ่งหนึ่งที่น่าชมเชยอย่างยิ่ง
ครับ
และเป็นมิมิติใหม่ปรากฏการณ์ครั้งแรกเลย
อืม
ผมว่าตั้งแต่ก่อตั้งศาลนะ
อืม
อ่าฮะ
ศาลนั้นโอ้กี่ปีแล้ว
ใช่ใช่ใช่ตั้งแต่
ใช่ใช่ใช่นั่น
ตั้งแต่
ตั้งแต่ตั้งแต่หลังรัฐธรรมนูญปีสี่สิบ
ปีสี่สิบผมว่าครั้งแรกที่บอกมิติใหม่คืออะไรฮะ
อ่ะ อืม
ลองดูนะฮะตอนที่พิจารณาคดีวินิจฉัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเขา
ครับ อืม
ไอ้นั่น
บอกนะศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก
เสียงข้างมาก
หกต่อสาม
อ่า
ดูตรงนี้ไหม
บอกแค่ตัวคะแนน
บอกแค่ตัวคะแนนแต่มาครั้งนี้บอกว่า
ผลการพิจารณาคดีคุณเศรษฐาทวีสิน ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมากหกต่อสาม
รับ รับคำร้อง
หกต่อเหมือนกัน
และตุลาการเสียงข้างน้อยสามท่าน
บอกชื่อเลย
นครินทร์เมตรัตน์อุดมรัตน์อมฤตและคุณสุเมธรอยกุลเจริญ
บอกชื่อเลยครับ
บอกชื่อเลยครับ
บอกชื่อ
ไม่รับแปลว่ารู้แล้วว่าใครรับ
ตุลาการเลย
ใช่
เพราะศาลรัฐธรรมนูญมีเก้าท่าน
ไอ้นี้ไอ้นี้เป็นนโยบาย
อันนี้เป็นเทคนิคและเป็นนโยบายของ
ครับ
ของประธาน
ประธานศาลรัฐธรรมนูญคนใหม่ครับ
แล้วห้าสี่คืออะไร
คือแล้วก็มีคนถามกันทำไมตอนพลเอกประยุทธ์เนี่ย
นี่
อ่า
พอรับปั๊บเนี่ยสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่
อืม
อืม
ทำไมตอนนายกเศรษฐารับทำไมไม่หยุดคนถามกัน
ครับ
อืม
เยอะว่า
อ่าอันนี้อธิบายได้เลย
มีคำอธิบายนะตรงนี้ก็ว่าตอนพลเอกประยุทธ์มีข้อเท็จจริงอย่างหนึ่ง
ครับ
อืม
ถามใครๆเดินตลาดเนี่ยอยู่ครบไหม
อ่า ก็แปดปีแล้วเป็นนายกแปดปีแล้ว
เพียงแต่ว่าแปดไม่แปดเนี่ยในเชิงสามนูนคือข้อกฎหมายนับตรงไหน
นะ
ครับ
นับจากวันปฏิบัติหน้าที่หรือนับตอน
รัฐธรรมนูญใหม่
รัฐธรรมนูญใหม่เลยสุดท้ายแล้วนับจากประกาศใช้รัฐธรรมนูญใหม่
อืม
ซึ่งพอพอเป็นข้อสงสัยกันอย่างนี้เนี่ยก็เลยสั่งด้วยมติค่อนข้างเอกฉันท์นะให้หยุด
เออข้อสงสัย ใช่
อืม
ปฏิบัติหน้าที่
ใช่ใช่
เลยเพราะ
อืม
เมื่อข้อสงสัยว่ามันจะครบวาระแล้วนี่แปดปีแต่ยังมีข้อโต้แย้งว่าไม่ครบเนี่ยถ้าปล่อยไปเกิดครบวาระจริงเนี่ยเสียหาย
ครับ โอ้ เพราะข้อเท็จจริงของพลเอกประยุทธ์ครบแปดปีเพียงแต่ว่านับจากข้อกฎหมายตรงไหนแต่ของแต่ของท่านนายกเศรษฐาเนี่ยมันมันเคลือบแคลงอยู่มันยังสงสัยอยู่
ครบแปดปี ข้อกฎหมาย อ่า
อืม
ว่าว่าจะเป็นยังไง
อืม
ใช่เพราะศาลตั้งต้นก็ลาออกไปแล้วนะ
นี่
ใช่
ใช่เพราะฉะนั้นกรณีนี้กรณีของการสั่งให้นายกหยุดไม่ปฏิบัติหน้าที่หรือไม่หยุดมันมีผลครับ
ครับ
ครับ
เพราะเสียงมันใกล้เคียงกันมาก
อ่า อ่านะเอาเราวิเคราะห์มาเยอะแล้วนักวิชาการนะครับวิเคราะห์ดรเชษฐาทรัพย์
ดร เชษฐา ครับ
ทรัพย์เย็นครับ
เย็นนะ บอกว่า
การการที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งรับคำร้องแต่ไม่สั่งนายกหยุดปฏิบัติหน้าที่พร้อมรายชื่อพร้อมเปิดรายชื่อตุลาการที่ลงมติเนี่ย
ว่าเปิดเผยอ่า
อืม
ให้สังคมรับทราบทั้งเสียงข้างมากและเสียงข้างน้อยเนี่ย
อืม
ถือเป็นมิติใหม่ของศาล
ใช่
และเป็นความรอบคอบ ระมัดระวัง
ระวังนะ
อืม
เออเพราะก็บอกเนี่ย
ไม่ ไม่ให้ศาลถูกมองว่ากำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองของฝ่ายใด
เออนะ
อ่า
แต่การลงมติเป็นไปตามข้อกฎหมายที่อธิบายได้
เออ
และศาลและตุลาการก็ลงมติกันอย่างหลากหลายเป็นอิสระ
อ่า
และแน่นอนครับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
หกสามห้าสี่บอกเป็นรหัสอันตรายนะ
คือ
อย่างน้อยเฉพาะหน้าเนี่ยกระทบกับความเชื่อมั่นเลยนะ
เชื่อไหม อันตรายตั้งแต่รัฐบาลคุณประยุทธ์แล้ว
ตั้งแต่อะไร
หกสามห้าสี่รัฐนี้มาตลอด
ใช่
อันตรายหมดเลย
หกสามห้าสี่มันบอกอะไรครับมันบอกความสุ่มเสี่ยงครับ
ครับ
หกสามห้าสี่ล้วนแต่ออกเก้าครับ <laughs> ออกเก้าหมดฝั่งหก
อ่า
มีสิทธิ์ลงมา
ยังไงมันก็รวมเจ็ดสองก็เป็นเก้าอยู่
ลงมาเหลือห้าฝั่งห้ามีสิทธิ์ขึ้นเป็นหกฝั่งสี่มีสิทธิ์ขึ้นเป็นห้าอุ้ย เสียว
และแน่นอนครับนายกเมื่อกลับมาจากต่างประเทศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็โอ้ตอบคำถามผู้สื่อข่าว
ครับ เอาคำถามนี้ตกลงไปเยือนเนี่ยนักข่าวไม่สนใจละ
รู้สึกอยู่ต่างประเทศเขาถามในเรื่องนี้
ถามแต่เรื่องนี้แหละครับ
โอ้ผมสงสารนายกนะตอนไปคุยที่ญี่ปุ่นนะ
โอ้โหนะ
วันนั้นเป็นวันที่ศาลวินิจฉัยพอดีถามว่า credibility ความเชื่อมั่นความศรัทธามันจะเป็นยังไงแต่นายกทำงานจริงๆทำจน
เออ
อ่ะ
สุดท้ายเลยนะ
นายกให้สัมภาษณ์ว่าเข้าใจว่าคดีนี้มีผลต่อความเชื่อมั่นของการลงทุนนะ
ครับ อืม
อืม
เป็นธรรมดาของการเข้าสู่การเมืองฝ่ายบริหารมีหน้าที่ต้องตอบคำถาม
อ่ะ อืม
ฝ่ายนิติบัญญัติหรือฝ่ายตุลาการมีความข้องใจ
เออ
ทุกไม่ใช่แค่ฝ่ายนิติบัญญัติตุลาการทุกคนที่ข้องใจฝ่ายบริหารต้องตอบ
เออ
ต้องตอบครับมั่นใจในสิ่งที่ทำว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องและ
อันนี้เป็น
อ่า
ให้เกียรติศาลรัฐธรรมนูญด้วยขอเตรียมข้อมูลก่อน
อ่า
อ่า
นะสำหรับประเด็นอาจจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนเข้าใจดีว่ามีผลกระทบบ้างนะ
อ่า
ในส่วนของการปรับครม.นั้นอ๋อมีตามด้วยนะนัก
ยังมียังมี
ไม่
ข่าวถาม
ยังมี
เพราะว่าเพราะว่าถามเนื่องจากว่ามันว่างสองที่ตอนนี้
อ๋อมันมี มีสองที่ใช่ไหม
อืม
ฮะ
ต้องพิจารณาพูดคุยกันในส่วนต่าง
ครับ
เอานี่แปลความสิ่งที่คุณเศรษฐาพูดชี้แจงอันนี้ดีมากกระบวนการทางการบริหารจัดการมันต้องมีการคะคานสอบทานซึ่งกันและกันและนายกก็ยินดีที่จะชี้แจงต่อศาล
ๆครับ
แต่แต่
แน่นอนครับ
อ่า
ปัญหาก็คือว่าหลังจากคือตอนที่ยังศาลยังไม่รับเนี่ย
อืม
นายกยังมีอำนาจไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
คนพูดคนไม่เชื่อทั้งร้อย
อ่า
อ่า
นะฮะหมายถึงว่าข้าราชการไม่ได้ปฏิบัติเต็มร้อย
อ่า
พรรคการเมืองรัฐบาลก็ยังระแวดระวังและก็อาจจะไม่ทำตามแต่ยิ่งนายกเนี่ยถูกศาลรับในการสอบเข้าไป
อืม
อืม
แล้วเนี่ย สุญญากาศเกิดไหม
แน่นอนครับทำไมถึงนายกถึงบอกว่ามีผลต่อความเชื่อมั่นและอาจจะเป็น
เกิด
ครับ
สุญญากาศมีคำตอบจากนายกรัฐมนตรีครับ
ได้ดูแล้วครับก็เดี๋ยวต้องคุยกับทนายในช่วงวีคเอนนี้ครับก็คุยกับทีมงานที่ที่ต้องไปทำเรื่องของตอบกับทางด้าน ศาลรัฐธรรมนูญช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ครับ ผมมองว่าเราเข้าสู่การเมืองแล้วเมื่อที่ผมพูดเมื่อวานนี้นะครับฝ่ายบริหารก็มีหน้าที่ตอบคำถามกับฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายตุลาการอยู่แล้วนะครับถ้าเราทำทำแล้วเขามีข้อสงสัยก็เป็นหน้าที่เราที่เราต้องตอบแต่ผมก็มั่นใจในในในเรื่องที่เราทำมาโดยว่าว่าถูกต้องแต่ก็ไม่อยากจะไปพูดเยอะไปก็ผมคิดว่าต้องให้เกียรติทางศาลรัฐธรรมนูญด้วยเหมือนกันนะครับปัญหาที่มีที่ทางท่านสวได้ไปร้องกับทาง ศาลรัฐธรรมนูญก็มีความกังวลครับก็ต้องว่าไปตามกฎหมายนะครับก็ต้องว่าไปตามกฎหมายไม่ได้เรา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 เคารพทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการที่เดินเข้าสู่ถนนการเมืองอยู่แล้วนะครับ